มันเป็นผ้านี้เฉยๆก็ไม่ได้ดักปลาเออ เราเข้าใจว่าเขาใส่ปลา
ถ้ามีปลาก็จะเอาเหรอ
อย่าบอก
มันไม่ได้เห็นเนาะ
สวยเนาะมีน้ำไหลด้วยเนาะใครอยู่ต่างประเทศแล้วก็รู้แล้วค่ะ
เออ ซาเปิลซาเปิล ขึ้นได้ปะ
บาดีพิจารณาพิจารณาบัดเดมือ
โอ้ยขาเจ้าไหม
พิจารณาบัดเดมือแลบอก
ขาเจ้าเขาเป็นสั่น
แลใช่ไหม
เอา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 โอ้ย
ทำไมถึงไป ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เอาดีๆก่อน
ก็ขึ้นตรงร่องนี้ดิขึ้น
ก็ดูคนดึงสิพี่เจ้า พี่เจ้ามาดึงหนูสิ
โอ้ยหน่อเจ้า มา
ข่อยบางงามก็มาดึงข่อยนะเจ้านี่
มา
โอ้เออไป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 
มาเป็นคลิปเลยงานนี้
คนดึงเขาไปหน่อยนึงโอ้ยดูสิ
ไม่มีปลาเนาะแถวนี้เนาะ มันเป็นภูเขา
ใช่ฮะ โอ้ยต้องมีเลยพี่โจแต่เราไม่รู้น้ำมันยังไม่แห้งเขาไม่มีน้ำปลาคอน
อืม
ค่ะ
อ่าตรงนู้นเถียงนาใครอะนะ
นะ
นู่นนู่น
ไม่รู้แต่เจ้าของที่เห็นเขาบอกว่าชื่อ เอ่อพ่อเท่าซ้ายเพิ่นนะ
บ่
เป็นที่นี่เจ้าของที่ตรงเนี้ย เป็นคนเก่าคนแก่เขาบอกพ่อเท่าซ้าย
พระเท่าซ้ายพระเท่าซ้าย
ซ้ายขวา
พระเท่าซ้าย
อ่า ใช่มันมีเถียงนานะคะน่ะเถียงนานี่ก็เถียงนานี่ก็นอนเด้อเนี่ยพี่โจ
เออมีคนนอนเนาะ
ค่ะพี่โจมานอนตรงนี้อ่ะ
ภูเขาสามลูกเลยนะตรงนี้ นี่หนึ่งลูกสองลูก
อุ้ยพี่โจคะหนูก็ลืมบอกให้พี่ถ่ายพี่คนสวยแต่เหมาะเลยนะภูเขาอ่ะถ่ายเอาพี่เชเออยังก่อนที่เรน่า
สามลูก เซเรน่า
ซูริน่าเห็นไหม
อาเซเรน่าเดี๋ยวจะส่งไลน์ให้ เอาภาพนี้เหรอ
ภาพเนี้ยสวยเห็นไหม
หนึ่งสองสามแหม
โอ้ยแต่ขอท้ายน้ำเพิ่นแน่เปรียบเทียบเปรียบเทียบผู้ใดงามกว่ากัน
อ่ะ อ่ามามา
ขอยอมแพ้ ขอยอมแพ้ค่ะ
คนมา
หนึ่งสองสามอ่ะครึ่งตัวครึ่งตัว
เอาก็เต็มหนาเนี่ยห่วยภูเขาเด้อ
ครึ่งตัว นี่หนึ่งสองสามโอ้ย อยากงามน้องเขานะเจ้าเนาะ
ว้าย ความสวยเลือกได้นะคะ
ไหนดูดิเจ็บตรงไหนมั่ง
ใส่
ว่าเจ็บ
โอ้เป็นแผล
เอาไม่ใช่
อุ้ย
โคลนเฉย
โคลนคือขี้โคลนแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่
โคนปกติ
มันเป็น
ใส่
นี่นี่เป็น
ไอ้เสื้อน่ะซักได้
โดน
แต่ถ้าคนเจ็บอะน่ะ
อ่าโดนโคลน เจ็บเลยเนาะ
อ้อ บางแน่ผู้ด่าท้อง
ซาเรน่า
ขาคือมันนั่นโดนถูกกระโดด
ดีไปโดนตรงนั้น
ๆว้ายตรงไหนล่ะตรงนั้นน่ะ
ดิม
ตรงขาน่ะเด้
น้องก็นึงก็อุตส่าห์บอกว่า
เออ เออ
ตกพัวลง เงียบอยู่พักหนึ่งหนาแหลเอ็นเอ็น
เลย
ไอกาอีเป็นอะไรลูกห้องลงไป พี่อย่าพูดดังสิผมอายพอนะ
ตกกันทั้งตัวเลยเหรอ
ตกเลยค่ะตกแบบว่าแต่ว่าตกแปลกอ่ะ
โอ้
ตกทางขาแล้วใส่ขอนไม้นั่น
เป้าโดนเป้าพอดี
แตกซะเนาะเตือกเลยค่ะเงียบเลยหนาแหลมิดซีรีเลย
เหรอแล้วแล้วสะพานนี้มีคนตกไปกี่กี่คนแล้วครับ
ก็มีน้องอ่ะที่ว่าทำไหนจะไอกับอีกคนนึงแล้วก็มาพี่คนสวย
อ่า เซเลน่าคนหนึ่ง
เซเรนา
แสดงว่าจะโชคดี
ค่ะ
คนที่สอง
ค่ะจะโชคดีค่ะ คนที่สอง
ค่ะ
ถ้าขากลับยังต้องลุ้นอีกนะฮะ
เจ้านั่นละ
ขากลับแล้วต้องมาลุ้นอีกนะว่าจะตกไหมพอดีขอบคุณพี่ที่เขากำลังทำอยู่
ไม่ไม่ไม่คนเสียวอยู่ได้ขากลับ
เออ
เพราะยามพี่รถตกอีกไหม
ผมจะอุ้มเอาแล้ว
ฮะ
ผมจะอุ้มเอาดอกเออ
เนาะ มึงเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะกลับเดี๋ยวหนูเดินเดี๋ยวหนูเดินออกหลังบ้านลุงพลก็ได้
ไม่ไม่ไม่แต่ความหมาย ค่ะ
มันเดินทะลุได้เหรอ
ได้เดินไม่ได้มันยังรกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเจองู
แต่พี่แต่พี่จะต้องทางไปก่อน
ฮะ
พี่จะต้องทำทางไปก่อน
อ๋อเหรอไม่เดินไม่ได้ไม่ต้องกลัว
พี่โจ ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแล้วก็เดินกลับเอาเลย
ไม่ได้ถ่ายเดินกลับเอาเลยใช่ไหมค่ะ
ครับ นี่ กลับแล้วเหรอ
เมื่อกี้หนูถ่ายแล้ว เมื่อกี้หนูไม่ได้ถ่ายอะ
ถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่าย
ไม่มีภาพเลย
ไม่ได้ถ่าย แต่หนูจะเอาคลิปนั้นอะตอนที่ตกอะ
แฟน ไป
ไม่รู้มันจะชัดหรือเปล่านะ
ไปให้แฟนดู โอ้ลงทุนขนาดนี้เหรอ
ยังยังหายังไม่ได้เลยแฟนเนี่ย
ฮึมฮึมฮึม
ความสวยสู้หนูไม่ได้
จะกลับแล้วเหรอ
จับสิ
กลับไป
พ่อยายจอ ก็เลยแพ้ความสวยหนู โอ้ยหนูก็รอเล่น
โอเคนะครับกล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 ับ
พี่สวยเกินหน้าเกินตาหนูอ่ะเตีย
ไหลอู้อู้อ่านะครับ
พี่ลึกไหมตรงเนี้ย
ทำไมไม่
มาทางนี้มาฝั่งนี้
ไม่ลงฟังพี่
ฮะ
เซเรน่าตกไปทีนึงแล้ว กลัวนะฮะเลยต้อง
อ๋อไตมันโหลดผมว่า
โอ้ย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 แล้วไม่หนีบอย่างนั้นเล่า
ไม่ลงน้ำดีกว่าไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเพิ่นทายพาเพิ่นลงน้ำ
ระวังตัวนั้นนะครับมันจะหักด้วยไม่ตัวนั้น
เอาทายเอาเพิ่น
อ่ะ
คุณต้องหันมาเหยียบนี่เหยียบ
จับจับจับ
เออนั่นละ
จับดึงเอาเพิ่นนั่นเนี่ยน่ะ
เอาจับให้แล้วก็มาเหยียบเหยียบบนน้ำผมนี่
เออจับจับแขนพี่แล้วนั่นน่ะ
เออ
เออ
แค่นี้เองแล้วก็
แค่นั้นโอ้ยนึกว่าลึกอะโธ่เอ้ย
แล้วก็อันแล้วก็มาเหยียบพี่ได้บัดนี้เด้อ
นึกว่าลึก
อ่าอ่า
แล้วก็กลัวแทบตาย
ไป
นึกว่าลึก
อืม
เจ้าต้องเหยียบให้มันถือปูนนี่ปูน
ค่ะ
เกี่ยวไม่ถูกปูน
อืมนี่ก็ก้าวมาใส่เลย
มาบัดนี้ ไปมาเลยค่ะ อุ้ยมารอบหน้าปัจจิบา
ลงมาไปเจ้าเอา
อ่า
เดี๋ยวจะเอาอัน
เอ้ยพอดีเลยพรุ่งนี้มีสะพานจะได้ไปถ่ายคลิปฝั่งหนู
เนี่ยมา ค่ะ
เมื่อเช้าก็จะมาไปถ่ายแหละ แต่ว่าหนูกลัว พอดีเลยได้ล้างรองเท้ารองเท้าเลอะมาก
เพิ่นจ้างห้าร้อยเพิ่นตกสะพานให้เฮ็ดสะพานข้ามไป เออ
ค่าตกสะพาน
อืม
ไปขึ้นไปฟังผมก่อนจังเอา
ทางเพิ่นฟาดเลยฟาดก็อันนี้ไป
ถึงข้างบนด้วยได้ไหม
ไป
ที่นี่เพิ่น